สวัสดีค่ะ พบกับ Khru Ni พากินพาเลาะทางช่อง Khru Ni ค่ะ ในทริปนี้จะพาไปเลาะใกล้บ้านค่ะ ภูลำดวนอันสุดสวยนั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางนั้น เรามีที่ แวะนะคะ ชมช็อป แชะ หลายๆที่เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวตามมาค่ะ จุดที่1ค่ะ กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ แต่ตอนนี้เป็นกองเที่ยวค่ะสำหรับคนที่เป็นคอกาแฟเหมือนคุณนี้นะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ ร้านมะกันที่จังหวัดเลยนะคะ มาถึงจุดที่2ค่ะ เชียงคานรำลึกค่ะ เชียงคานเมืองเล็กๆแต่มีเสน่ห์นะคะ เดินเลาะเลียบ ถ่ายรูปนะคะ ริมฝั่งโขง แล้วก็หลังจากถ่ายรูปจนเบื่อแล้วนะคะ ก็เริ่มไปช็อปได้ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงตอนประมาณเที่ยงนะคะ ไม่ได้มา คอยช็อปตอน ตลาดถนนคนเดินนะคะ เดี๋ยวมาช็อปด้วยกันค่ะ จุดที่3ค่ะ แก่งคุดคูค่ะ กินส้มตำกุ้งแพนะคะ ริมแม่น้ำโขงหาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ต้องแวะ ต้องแวะค่ะ แก่งคุดคูค่ะ สำหรับจุดที่ 4 ของเราก็เป็นการเข้าที่พักค่ะ ทริปนี้นะคะเราได้ไปพักที่บ้านเพื่อนนะคะ บ้านของอาจารย์สมบูรณ์มิตรปทุมและภรรยานะคะ ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นมาก แล้วก็ตอนเช้านะคะ ก็เป็นไกด์พาไปทัวร์ด้วยค่ะ
This. Oh my gosh.
ถึงแล้วค่ะ ยอดภูลำดวนเนาะ ที่ภูลำดวนค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยค่ะ พระอาทิตย์กลม
Why do you say Kong? Why not Mekong? Yeah.
แม่กลองริเวอร์
Kong is the
ก็
Bye.
ฮะ
มาแล้วภูลำดวนมาพิชิตแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะลงแล้วอากาศร้อนมาก How do you like it up here?
I love it. It's beautiful up here.
Beautiful, right? Beautiful, but
Especially the views from up here looking down.
yeah, breathtaking, but it's too hot. We going down. <laughs> Very steep. ชันมากค่ะ ทางลงนะคะ สุดยอด สุดยอด ถ้าไม่มีคุณแป๊กนี่มาไม่ได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับไคลแม็กของทริปนะคะ เที่ยวภูลำดวนชมหมอกสวยๆค่ะ แนะนำนะคะ แนะนำว่าถ้าจะมาต้องมาแต่เช้าก็คือต้องมาค้างที่นี่ค่ะ หาที่พักนะคะ มีที่พักเยอะแยะ แล้วก็ให้มาแต่เช้าถ้าขึ้นไปได้เป็นเที่ยวแรกนะคะ กับคุณรถซิ่งเนี่ยค่ะ จะได้วิวที่สวยแล้วก็อากาศยังไม่ร้อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ